สวัสดีครับ สวัสดี ยามบ่าย บรรยากาศร่มรื่น วันนี้ ฟาร์มเห็ดฟางณเดชน์นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ จากห่างหายไปสักวันสองวันนะครับ มีภารกิจ ต้องทำโรงเห็ด ให้เสร็จนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการทำ ป้ายไม้ นะครับ การแกะป้ายไม้ โดยใช้เครื่อง เราเตอร์ นะครับ ก็ เป็นป้ายไม้ของโรงเห็ดโรง นี้นะครับที่ผม ทำขึ้นมา เดี๋ยวพบกันเลยครับว่า วิธีการทำป้ายไม้ เราจะทำอย่างไรครับ ครับ ใน วิธีการทำป้ายไม้นะครับ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นะคือคือ เครื่องเราเตอร์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของไม้ ก็เลือกคัดสรร เอ่อเป็น ไม้แผ่น นะครับ สำหรับตัวนี้ผม ทำเองกับมือ นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องเราเตอร์ นะครับ ก็ จะทำ ในส่วนของ ป้ายโรงเห็ด ที่จะติดไว้ด้านหน้านะครับ อันนี้ โรงเห็ดหนึ่งนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จเนี่ยเราก็ จะ ลงสี ภายใน ตัวอักษรนะครับ ส่วนที่เห็นสีขาว ก็คือพอดีผมผมผมร่างไว้ นะครับเพื่อ จะ เดิน ด้วยเราเตอร์นะครับ อุปกรณ์ เราเตอร์และเครื่องมือช่างเนี่ย เป็น อุปกรณ์ที่ เป็นเครื่องที่ เป็นของมีคม นะครับแล้วก็ดีดแรง ในการทำเนี่ย เราต้องเอ่อ ระมัดระวัง ในเรื่องของความปลอดภัย Safety first of work นะครับ ทำงาน ต้องปลอดภัยก่อน Safety your myself นะครับ ก็คือต้องดูแลตัวเองแล้วก็บุคคลรอบข้างที่เข้ามาชมนะครับ ความปลอดภัยในการทำงานต้องมาเป็นที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เครื่องจักรหรือเครื่องมือต่างๆ ต้องใช้ความ เอ่อ เขาเรียกว่าใช้สมาธิในการทำงานนะครับ ครับ เดี๋ยวชมวิธีการในการแกะสลักตัวอักษรด้วยเราเตอร์ได้เลยครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับ สเต็ปแรกเราก็เปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับมีติดนิดหน่อย เดี๋ยวเก็บรายละเอียดหน่อย ครับ เราก็ ต้องให้เครื่อง หยุด ทำงานสนิทนะครับ แล้วค่อยยกเครื่องออกนะครับ เราต้องมีสมาธิ ในการทำงานนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะการแกะสลัก ด้วยเครื่องเราเตอร์งานแกะสลักไม้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูอีกหนึ่งตัวนะครับคือสระเอ ป้ายนี้ก็จะเสร็จละ สระเอ รับชมเลยครับ ตรง สระเอนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน อืม เก็บรายละเอียดก่อน สวยแล้วนะครับ อ่ะ ครับ เดี๋ยวชมด้านทางด้านนี้ อึ๊บ อืม ปึ๊บ เห็นหมดไหมฮะ โทษครับ อืม ก็ เป็นวิธีการ ทำ ป้าย ไม้นะครับ ซึ่ง โดยใช้เครื่องเราเตอร์ นะครับ ก็ผมเน้นย้ำ ในเรื่องของ อ่า ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ มาเป็นที่หนึ่ง Safety first Safe allow working and save your myself นะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บ รายละเอียด ในตัวอักษรนะครับ ต้องทาสีขาวนะครับ ผมใช้สีขาวทา เพื่อเน้น ในตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเห็น กลางวันก็เห็นสีขาวนะก็จะเด่น เพราะว่า ขาวก็จะตัดกับน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาล ครับผม ขอบคุณนะครับที่สำหรับติดตามชมผม ในคลิปนี้ ป้ายนี้ถ้าไปจ้างเขาก็ ผมว่าน่าจะเป็น หลักพันขึ้นนะครับ ผมทำเองนะครับ ประหยัดที่สุดนะครับ คือเราต้อง ประหยัดเพื่อ save cost ในเรื่อง ของ งาน ทำเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับ ต้องหาวิธี แล้วก็ ทำให้สำเร็จนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามชม นะครับ ในส่วนของโรงเห็ดเดี๋ยว ไว้พบ ช่วงคลิปหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเร่งทำโรงเห็ด ให้เสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม จากฟาร์ม เห็ดฟาง ณเดชน์ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ